การจับผับกันหน่อยแถวรัชดาปรากฏว่าเปิดโอ้โหโต้รุ่งตีสามตีสี่ยังไม่ยอมปิดสักทีหนึ่งสุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปไปดูเหตุการณ์ตอนบุกจับกันหน่อยครับ
เดี๋ยวอยู่ในความสงบก่อนนะครับ เดี๋ยวนั่งเฉยๆอยู่ในความสงบก่อน ไม่ต้องหนีนะครับ เพราะว่าการไปหมดแล้วใครออกจากนอกตรงนี้ไป โดนอีกกระทงนึงนะครับอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆเกินเวลานะครับเกินเวลา
นี่ผับแถวรัชดาสิบแปด ดีนะวันนั้นตีสองครึ่งออกมาแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
มาทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยได้ไปหรอกพวกเนี้ยพูดอย่างนั้นแหละไม่เคยได้มีโอกาสไปหรอกแต่นี่ตีสาม
โอ้โฮเนี่ยเวลาใช่ค่ะ
ตีสามสามนาทีมันมีผับที่ไหนเขาให้เปิดถึงตีสามบ้างไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกไปคุณผู้ชมครับเป็นตำรวจกองกำกับกิจการเด็กแล้วก็ตำรวจสนสุทธิสาร
เออ ครับ
ไปตรวจสอบตีสามสามนาทีของเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองคือเจ้าหน้าที่พอเข้าไปปุ๊บอ่ะปิดเพลงเปิดไฟทุกคนอยู่ในความสงบไม่ต้องคิดหนีเพราะล้อมเอาไว้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็เรียกมาตรวจรายคนเลยดูบัตรประชาชนก่อนอายุถึงหรือเปล่าอ่ะถ้าถึงก็แล้วไปแต่ตรวจฉี่ด้วยนะถ้าไม่ถึงก็มีความผิดอีกสำหรับผับนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วตรวจไปตรวจมาปรากฏว่าที่นี่นอกจากจะเปิดเกินเวลาแล้วไม่มีใบอนุญาตด้วย
อืม
แอบเปิดแล้วก็เจอนักท่องเที่ยวฉี่สีม่วงสามคนด้วยกันนะครับมีคนที่รับเป็นผู้จัดการร้านชื่อว่านายประมุขก้อนทรัพย์ก็ถูกนำตัวส่งสน.สุทธิสารก็โดนไปเรื่องของเปิดสถานคือเปิดผับโดยไม่ได้รับอนุญาตขายเหล้าไม่ได้รับไม่มีใบอนุญาตแล้วก็ขายเหล้านอกเวลาที่กำหนดนะรวมไปถึงขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาอื่นๆเนี่ยมันมีทั้งเหล้าแล้วก็อื่นๆนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
ส่วนนักเที่ยว อันนี้ถ้าเกิดฉี่ไม่ม่วงกลับบ้านได้แต่ถ้าฉี่ม่วงไปเจอกันต่อที่โรงพักเรื่องของการเสพยานะครับ
ใช่ นี่คือที่รัชดา สิบแปดนะฮะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ฝ่ายปกครองเขาก็ไปบุกจับนะครับ ผับลับกลางกรุงย่านรองเมืองนะครับ แอบเปิดอยู่ในร้านลาบเป็ด
ถูกต้อง <laughs> ชั้นหนึ่งเป็นลาบเป็ด
เออ ใครจะไปคิดนะฮะว่าข้างในเนี่ยเป็นผับลับนะครับ
เออ
แล้วก็เปิดแบบไม่มีใบอนุญาตเลยนะคุณผู้ชม
อืม
ในเวลาต่อมาก็มีคำสั่งเด้งห้าเสือสน.ปทุมวัน ตั้งแต่ระดับสารวัตรนะครับ ไปจนถึงระดับผู้กำกับการ ก็ถูกย้ายที่ทำงานเข้ามาที่นครบาลหกก่อน ล่าสุดนะครับ ผอ.ของเขตปทุมวันก็มีคำสั่งด่วน สั่งปิดกิจการร้านลาบแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเปิดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
แล้วก็ดำเนินคดี เอาคำสั่งเนี่ยไปปิดเอาไว้ที่ทางเข้าของทางหน้าร้านแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ คือสำนักงานเขตบอกแบบนี้นะคะ ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนว่าร้านเปิดเพลงเสียงดังมา สาม ครั้งละ หน่วยงานก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้คำแนะนำเอาหนังสือแจ้งหามาตรการร่วมกันและขอความร่วมมือ ทีนี้ร้านมีหนังสือรับรองแจ้งจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารเพียงแค่ชั้นหนึ่งของอาคารแต่ไปแอบเปิดสถานบันเทิงถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายนะคะพรบควบคุมอาคารถูกต้อง
อืม ไปสอดไส้
อืม
อันตรายมาก ถือว่าเป็นการใช้งานผิดประเภทด้วย เพราะฉะนั้นตรวจสอบนะ ถ้ามีการต่อเติมดัดแปลงอาคารอันนี้หนักเลยนะคะ
ครับ
ว่า
ถ้าพบจะมีการดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อดไปกินลาบแล้ว
เออ
<laughs> อดขายลาบแล้ว
เออ
เออ
คือไปเที่ยวกันได้นะไปแล้วก็กลับตามเวลาที่กฎหมายกำหนดคือก่อนตี
ครับ
ค่ะ
สองถูกไหมครับแล้วย้ำอีกหนึ่งอย่างคือเมาแล้วห้ามขับเด็ดขาดนะ
เออ อ่ะใช่
อืม
อันตรายมันจะเกิดอุบัติเหตุมันเกิดได้จริงๆ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.